สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาสาขาศิลปะและการออกแบบ ภาควิชาศิลปกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ในสาขาที่พวกเราเรียนนะครับ ก็จะเป็นการเรียนการสอนออกแบบในทุกแขนง ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบแพคเกจจิ้ง งาน ซี ไอ หรือการปรับปรุงงานต่างๆที่มีอยู่แล้วให้เหมาะสม และมีความแปลกใหม่มากยิ่งขึ้น รวมไปถึงผลงานที่พวกเราได้นำมาเสนอในครั้งนี้ คือการออกแบบ character mascot เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับองค์กรในแต่ละพื้นที่ครับ
โดยพื้นที่แรกที่พวกเราเลือกมาคือตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ เป็นตำบลที่มีความหลากหลายชนเผ่าอาศัยอยู่ และชนเผ่าลีซูมีจำนวนผู้อาศัยเป็นจำนวนมาก เผ่าลีซูมีการแต่งตัวที่โดดเด่นและแตกต่างจากชนเผ่าอื่นๆ ด้วยการแต่งกายเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส บวกกับผ้ากำมะหยี่และผ้าฝ้ายจึงเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่านี้ค่ะ
ในส่วนมาสคอตตัวแรกของเรานะคะ น้องมีชื่อว่าน้องลีซูค่ะ ได้ถูกออกแบบมาเป็น character น้องผู้หญิงที่สวมใส่ชุดที่ถูกถอดแบบมาจากการแต่งกายของชนเผ่าลีซูค่ะ การแต่งกายของน้องนะคะ มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดุงเงินบนหมวก ลวดลายบนกระโปรง ทั้งหมดนี้จึงถูกรวบรวมและถูกถ่ายทอดผ่าน character ของน้องลีซูนั่นเองค่ะ
ส่วนต่อมาจะเป็นพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ จะดึงในเรื่องของส้มสายพันธุ์สายน้ำผึ้ง เพราะว่าพื้นที่ฝางเป็นที่ราบสูงและมีอุณหภูมิที่เย็น เลยทำให้ส้มสายพันธุ์น้ำผึ้งมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานโดดเด่นกว่าสายพันธุ์อื่นๆค่ะ
character ต่อไปนะคะ มีชื่อว่าน้องสายน้ำผึ้งค่ะ character ของน้องนะคะ ก็จะใส่หมวกที่เป็นรูปส้มนะคะ ซึ่งมาจากผลของส้มนั่นเองค่ะ ตัวของน้องนะคะ จะเป็นเด็กผู้ชายที่สวมใส่ชุดเอี๊ยมแล้วก็รองเท้าบูทค่ะ ถูกถอดแบบ character มาจากชาวสวนนะคะ ที่อยู่ในไร่ส้มนั่นเองค่ะ ต่อมาคือชุมชนบ่อสร้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้ดึงความโดดเด่นของเทศกาลร่มบ่อสร้างที่สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนบ่อสร้างค่ะด้วยเอกลักษณ์ของลวดลายที่ถูกวาดด้วยมือ ทำให้ร่มแต่ละคันไม่ซ้ำกัน ร่มบ่อสร้างจึงเป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ character ต่อไปน้องมีชื่อว่าเจ้าร่มค่ะ มีแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนนินจาญี่ปุ่นค่ะ โดยให้น้องนะคะมีการแต่งกายเป็นชุดพื้นเมืองค่ะ เพิ่มเติมลวดลายของร่มบ่อสร้างเข้าไปจนได้เป็น character นินจาที่มีร่มบ่อสร้างเป็นองค์ประกอบหลักนั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพื้นที่บ้านทุ่มโฮ้งจังหวัดแพร่ค่ะ เราได้ดึงเอกลักษณ์ในพื้นที่นี้ออกมาคือผ้าหม้อห้อมค่ะ ซึ่งหมู่บ้านทุ่มโฮ้งมีการผลิตผ้าหม้อห้อมที่ใหญ่ที่สุด และมีการสืบทอดภูมิปัญญาด้วยการย้อมแบบธรรมชาติ เลยทำให้โดดเด่นในเรื่องของผ้าหม้อห้อมนั่นเองค่ะ character ต่อไปนะคะ น้องมีชื่อว่าน้องหม้อห้อมค่ะ สร้างสรรค์มาจากผ้าหม้อห้อมที่อยู่ในหมู่บ้านทุ่มโฮ้งจังหวัดแพร่ค่ะ ตัว character นะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากจินตนาการของผู้สร้างค่ะ และนำเอกลักษณ์ของผ้าหม้อห้อมนะคะ มาสวมใส่ให้กับน้อง เป็นเสื้อ เป็นกางเกง แล้วก็หมวกค่ะ ต่อมาพื้นที่สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ปากกลางอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ มีความโดดเด่นในเรื่องการเขียนผ้าเทียนค่ะ ซึ่งเป็นผ้าที่เกิดจากการวาดลวดลายด้วยเทียนค่ะทำให้ผ้ามีเอกลักษณ์โดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนใครค่ะ ผ้าเขียนเทียนนะคะ ก็เลยกลายเป็นสินค้าโอท็อปนะคะ ในตำบลบ้านปากกลางอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ และยังเป็นผ้าที่มาจากชาติพันธุ์ม้งอีกด้วยค่ะ character ตัวสุดท้ายของเรานะคะ มีชื่อว่าน้องเทียนเทียนค่ะ มาจากความโดดเด่นของผ้าเขียนเทียน ที่เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของชาติพันธุ์ม้งค่ะ ที่อาศัยอยู่ในตำบลปากกลางอำเภอปัว จังหวัดน่านค่ะ ซึ่งผ้าคลุมข้างหลังของน้องนะคะ ก็จะมีลวดลายที่เป็นผ้าเขียนเทียนที่เป็นศิลปะโบราณบนผ้าค่ะ การแต่งกายท่าทางยิ้มแย้ม และอุปกรณ์ที่นำมาประกอบเสมือนเป็นอาชีพชาวสวนชาวไร่ค่ะ
ค่ะในส่วนขั้นตอนของการทำโม character นะคะ พวกเราก็เริ่มจากการสเก็ตภาพลงบนกระดาษนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการปั้นดินน้ำมันนะคะ ตามรูปที่เราสเก็ตไว้ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำพิมพ์โดยการใช้ปูนปลาสเตอร์ จากนั้นแบ่งพิมพ์ออกเป็นสองฝั่งค่ะ แล้วเจาะรูข้างใต้ของแม่พิมพ์นะคะ เผื่อตอนที่เราจะหยอดเรซินเข้าไปค่ะ ค่ะหลังจากพิมพ์แห้งแล้วนะคะ ก็ทำการแกะพิมพ์ออกจากดินน้ำมันนะคะ เราก็จะได้พิมพ์ทั้งสองฝั่งค่ะ แล้วนำมาประกบกันด้วยยางรัดให้แน่นค่ะ จากนั้นหล่อเรซินเข้าไปในรูของแม่พิมพ์นะคะ ที่เราเว้นไว้ค่ะ กลิ้งเรซินนะคะ ให้ทั่วทั้ง พิมพ์ค่ะทำแบบนี้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เพื่อเรซินจะได้มีความหนาค่ะ จากนั้นรอให้แห้งประมาณหนึ่งคืนค่ะ พอเรซินแห้งแล้วเราก็ทำการกระเทาะปูนปลาสเตอร์ด้านนอกออกนะคะ เราก็จะได้โมเดลที่เป็นเรซินข้างในค่ะ จากนั้นทำการเก็บ detail ของตัวโมเดลนะคะ ด้วยการใช้กระดาษทรายขัดให้เรียบเนียน พอเก็บ detail เสร็จแล้วก็ ทำการลงสีรองพื้นก็คือสีขาวนะคะ พอสีรองพื้นแห้งแล้วเราก็ใช้ สีอะคริลิกนะคะ ลงตามที่เราต้องการตามแบบที่เราสเก็ตไว้ ลงสีประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ พอสีแห้งแล้วเราก็จะได้มาสคอตนะคะ เสร็จสมบูรณ์ตามที่เราต้องการค่ะ
ในการที่พวกเราทำ Mascot Character ในครั้งนี้นะครับ ตัวนักศึกษาเองสามารถสร้างความรู้นำไปต่อยอด ไม่ใช่แค่การสร้างสรรค์โปรเจกต์ในคาบเรียนเท่านั้นนะครับ แต่เป็นการทำในเชิงธุรกิจเพื่อพัฒนาองค์กรได้จริงๆ ขอบคุณครับ